นายกสั่งทบทวนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ซื้อสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์ รวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ได้ พร้อมเร่งสัปดาห์หน้าต้องได้ข้อสรุปประชาชนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างอ่ะคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ พบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มาตามติดให้ค่ะสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ออกมายืนยันแล้วนะว่าสามารถซื้อโทรศัพท์ได้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้นั่นเองค่ะ ก่อนไปรับชมเนื้อหาข่าวสารนะคะ ใครยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์กดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะมีการประชุมคณะอนุกรรมการกำกับการดำเนินโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนาะก็ได้มีการกล่าว ถึงหลังการประชุมนะคะเขาบอกว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งให้กระทรวงพาณิชย์นั้นนะคะ กลับไปทบทวนกลุ่มสินค้าที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตได้อีกครั้งนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มสินค้านำเข้าอย่างเช่น พวกเครื่องใช้ไฟฟ้า โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะคะ โดยเร่งให้กลับไปพิจารณาและนำข้อเสนอนั้นกลับมาเสนออีกครั้งภายในสัปดาห์หน้า ซึ่งนายจุลพันธ์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังเนาะเขาก็ต้องเขาก็พูดต่ออีกนะคะว่า ต้องเข้าใจก่อนว่าเป้าหมายของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตคือการกระตุ้นเศรษฐกิจการบริโภคและการผลิตภายในประเทศ ซึ่งรัฐบาลมองว่ากลุ่มสินค้านำเข้า เครื่องใช้ไฟฟ้าโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน พวกของเหล่านี้เนี่ยนะคะ เมื่อมีการใช้จ่ายเงินซื้อในรอบแรก เงินก็จะไหลออกไปยังต่างประเทศค่ะทุกคน ซึ่งมันก็ผิดวัตถุประสงค์ของโครงการนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ กลุ่มสินค้านำเข้าก็ไม่ได้มีเฉพาะพวกโทรศัพท์สมาร์ทโฟน โทรศัพท์มือถือนะคะ ก็ยังรวมถึงสินค้าอื่นๆด้วย อย่างเช่นกรณีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มี ทั้งที่ผลิตในไทยและนอกประเทศด้วย ซึ่งจะต้องมาหาวิธีกำหนดนะคะ การกำกับที่จะสามารถทำให้ความเป็นธรรมของทุกฝ่ายนั่นเองค่ะ พร้อมยอมรับนะคะว่ากลุ่มสินค้านำเข้านั้นมีความยากและมี ค่อนข้างกว้างขวางในการกำกับดูแล สรุปก็คือวันก่อนบอกซื้อโทรศัพท์ได้ เครื่องใช้ไฟฟ้าได้ พอมาวันนี้บอกซื้อไม่ได้อะทุกคนมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะ บุ๋มขอไม่พูดนะ โอเคสำหรับวันนี้มาเจอกับบุ๋มรอบดึกนะคะ ใครมีความถามสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติม หรือแสดงความคิดเห็นอะไรก็บอกๆกันด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะคะ